วันนี้พี่เพ็ญขอสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้พอดีวันนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เป็นการทดลองการปลูกกล้วยของพี่นาในการจับจอบเป็นครั้งแรกนะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เป็นการทดสอบการใช้ชีวิตเป็นแฟนเกษตรกรก็ต้องเริ่มต้นด้วยการจับจอบอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้พี่นานะคะ ว่าพี่นาจะต้องทำได้ พี่นาคนเก่ง ดูจากลักษณะการจับจอบแล้วก็ผ่านนะคะ ให้เต็มร้อยเลยค่ะ <laughs> ไหนขอดูหน้าหน่อยไหวไหมคะ ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไหวไหวไหว ต้องหุงข้าวเยอะๆนะคะ <laughs> ต้องหุงข้าวเยอะๆนะคะ ทีรักไม่ต้องกว้างมากหรอกก็วันนี้เราสองคนจะพากันปลูก กล้วยหอมทองนะคะ เป็นหอมทองปทุมนะคะ อันนี้พี่เพ็ญได้เอามาจากบ้าน แม่ของพี่นาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาปลูกต่อที่ลันแต้ เราวางแผนกันไว้ว่า จะปลูกกล้วยหอมทองเพื่อที่จะทำหน่อพันธุ์ขายเนาะ อันนี้เป็นหอมทองปทุมค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญพามาดูนะคะว่า เป็นยังไง หลุมที่พี่เพ็ญได้ขุดไว้ อันนี้จะเดินกระเพกกระเพกนิดหนึ่งค่ะ พี่เพ็ญบวมเมื่อวานเท้าแพลง ชืบ อันนี้เป็นแปลงผักที่พี่เพ็ญได้ทำรอพี่นานะคะ แบบก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่ ก็ได้ประมาณนี้ได้แต่พอต้มมาค่ะข้าวโพด เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้พี่เพ็ญได้ใช้เครื่องเจาะนะคะ ตัวนี้ราคาเครื่องก็ 6,500 ของเพื่อนรัก อันนี้ของชำนาญให้ยืมมาใช้นะคะ ไม่มีเป็นของตัวเองครับ นี่มาดูการขุดหลุมของพี่เพ็ญกับพี่นาพี่ใช้วิธีการเจาะเลยค่ะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าไม่พร้อม <laughs> อันนี้ปลูกไปก่อน โอ้เหยียบใบกะเพราตายแล้วพี่นา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า พี่นาเก่งขนาดไหน พี่เพ็ญให้เต็มร้อยเลยค่ะ ให้110ค่ะ ผ่าน เดี๋ยวไปดูกันดูไก่มันเขี่ยผักพี่เพ็ญค่ะ หลุมที่เราได้เจาะกันไปตะกี้ นี่ถ้าลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยน่าจะ work กว่านี้ แต่อันนี้ดินพี่เพ็ญน่ะ ไม่ต้องกังวลดินพี่เพ็ญนี่ปุ๋ยเต็มๆอยู่แล้วค่ะ มาดูคุณพจนานะคะ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
แต่ก็กลับต่างประเทศ
<laughs> เดี๋ยวก็กลับ
รอดูผลงาน
อ๋อเหรอนี่ เดี๋ยวพี่นาต้องกลับไปทำงานที่นอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวพี่นาจะคอยติดตามผลงานตัวเองว่า เป็นอย่างไร หอมไหมคะที่รัก ตรงนู้นไง ตรงนู้นไงที่มันตื้น
ขุดแล้วตรงนั้นน่ะลึกมาก
เหรอ ขุดแล้วนะ ตรงไหนอีก ดูลักษณะการจับจอบด้วยสรีระที่ยาวๆนะคะ น่าจะสบายมากเลยกับการทำเกษตร ชิวๆ คนที่ไม่สบายก็คือพี่เพน ถือว่าพี่เพ็ญเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่พี่นาจะกลับมาช่วยพี่เพ็ญแล้วก็ใช้ชีวิต การทำเกษตรด้วยกันสองคน ครับ ตอนแรกก็ทำเกษตรด้วยความชอบความรักนั่นแหละทำด้วยความชอบ แต่ตอนนี้มีคู่ชีวิตที่จะ มาช่วยกันเติมฝันของเราสองคนก็ยิ่งแต่ มีพลังมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพี่เพ็ญด้วยนะคะ อีกหน่อยพี่เพ็ญก็จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ เดี๋ยวจะอีกทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนชื่อช่อง เพราะว่าตอนนี้พี่เพ็ญไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วค่ะ เป็นมีเนื้อคู่แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อช่องให้มันดูแบบ เข้ากับ การทำเกษตรของเรานิดนึง นางกำลังดูว่าหลุมไหนเล็ก แล้วก็ขุดขยายต่อไป
นี่ลึก โอเคน่าจะได้แล้วค่ะ
หอบไหมคะ
โอเค
<laughs>
ลึกแล้ว มันมีอยู่แค่3 อันนั่นแหละที่ว่า อันนี้ก็ได้อยู่นะ
นี่ดูลักษณะการใช้จอบจุ๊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 บ ได้เลือดแม่เลือดพ่อมาเต็มเต็ม <laughs>
ก็ลูกชาวนาเนาะ
ครับ เดี๋ยวลูกสาวน้องน้ำเห็นจะต้องภูมิใจในตัวแม่แน่ๆเลย หรือไม่ก็แม่กูไปลำบาก <laughs> มีอยู่สองอย่างค่ะ แม่ไปทำอะไรลำบากจังเลย ก่อนหน้านี้พี่นาเคยมีครอบครัวนะคะ เมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมามีลูกสาว1คน แล้วก็ได้เลิกรากันไปแล้วก็ใช้ชีวิต รู้สึก ยังไงพี่นารู้สึกยังไง ก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ทางนั้นนะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนตัวเองแล้วก็ อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> มาเป็นคู่ชีวิตของพี่เพ็ญก็ดีใจมากๆ พี่เพ็ญก็นั่งกระดิกขาเลยค่ะตอนนี้ ดูเหงื่อแตกแล้ว อยากกินน้ำแล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่นานิดหนึ่งนะครับ จะไปแบกต้นกล้วยเลยเหรอ
ครับ
ให้พี่ส่งเลยมั้ง
พี่ก็ต้องออกมาข้างนอก หรือพี่จะส่งข้ามให้หนู
พี่ ฮะ
หนูยกให้แล้วพี่ก็
ที่รักมันต้องเดินทีเดียวอ่ะ
พี่ก็รับไง ลงหลุมไปก่อนเลยค่ะ
ดินสวยมากๆเลยค่ะ นี่
อันนี้
นี่ดูคนดูคนดูคนมีแรง
นี่ออกหน่อแล้ว
นี่อึ๊บ อึ๊บ ไม่ต้องช่วยอะไรเขาหรอกมั้งวันนี้ นี่เป็นบททดสอบเขาคนเดียวเลย
หน่อเล็กด้วยใช่ไหม
เอาหมดละค่ะ
หน่อเล็กด้วยใช่ไหม
เอาหมด
กี่หลุมนี่ นะ
ไม่กี่หลุมเองที่รัก
3 6
เดี๋ยวเราเจาะอีกไง
3 6 9 12 15 18
ดูแม่ปลูกดิถี่จะตายที่แม่ปลูกอ่ะ
21 21
อึ๊บ โอ้สบายเลยเราอึ๊บ อืด
หนักกว่านี้ก็ยกมาแล้วค่ะ เพียงแค่ คนละวิถีชีวิตแค่นั้นเอง เมืองหนาวกับเมืองร้อนเลือกเอาจะเอาอันไหน
พี่นามาจากเมืองหิมะนะคะ นอร์เวย์หิมะติดลบ ตอนนี้ที่สุรินทร์กี่องศา วันนี้19องศาอากาศกำลังเย็นสบาย
หาย ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้น่าจะ20กว่าแล้ว
<laughs>
เมื่อเช้าอ่ะ19เอ้าหนูโยนอย่างเดียวเลยเด้อ3
เป็นบท
6 9 10 12 15 16เอาหน่อใหญ่ไหม
เอาหน่อยใหญ่เลยค่ะ อึ๊บ
ไปกัน ลงไปด้วยกันค่ะ เอาหน่อที่มันมีหน่อน่ะ
อ้าว ฝนตกอีกต่างหาก
อุ๊ยอากาศอย่างนี้แหละ ทำสวนสนุก
เราต้องเอาหมวกมาใส่ทีละ
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
มันก็จะเป็นหวัดไง
หิมะลงก็ไม่ใส่ ฝนลงก็ไม่ใส่
งั้นพี่ต้องไปเอาหมวกก่อนนะ ที่แล้วเราไปเข้าร่มกันเถอะ พี่เป็นไข้ไม่ได้นะ
อ๋อพี่โดนฝนไม่ได้
ใช่
ไม่เป็นไรหนูปูเอง
แน่นอนมากเลย อย่าหักโหมสิ ค่อยๆทำหน้าแดงหมดแล้ว <laughs>
พี่เข้าร่มเลยพี่ไปเอาหมวกมาใส่เลยดีกว่าหนูว่า
วันนี้ก็เดี๋ยวพี่เพ็ญขอไปเอาหมวกก่อนนะคะ ปิดคลิปแค่นี้ พี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ